สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งมาจากสำนักงาน มาเห็นแนวกิน เป็นตาแซ่บ ก็เลยสิแวะกินซะก่อน เอามาเบิ่งว่าเฮากินข้าวกับหยัง มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับกับข้าว เบิ่งดู มีปิ้งปลา ปิ้งปลาได้มาแต่ตลาดเมื่อวานนี้ ก็มาเอียบกิน อันนี้ก็แกง สารเคมี ธาตุเหล็ก ใส่ภาพยนตร์ อันนี้แม่นหยังบุนี่ บักพริกแดงจึ่งขึ่งอยู่ จักแม่นแจ่ว จักแม่นตำหยังล่ะ บ่ฮู้จักนำ
ป่นปลาทู
ป่นปลาทูเพิ่นว่า ผู้ลางคนบอกมา นี่เด้ ผู้บอก แซ่บบ่ ฮะ แซ่บอยู่บ่ เด้ คือเว้าค่อยแต่คือจั่งคนบ่มีแฮงเด้ อันนี้พ่อใหญ่นะครับ ลาวกินข้าวตะเว็น มาเห็นกับข้าวลาว ก็เลยอยากกินนำลาว นี่แหละ แบบแซ่บเลยพี่น้อง กับข้าวแบบแซ่บ ปิ้งปลาหอมๆ กินกับข้าวฮ้อนๆ กับข้าวฮ้อนๆ ก็บ่อีหยังหลายดอกพี่น้อง วิถีชีวิตอีสานเฮาได้ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ก็อย่าไปกินหรูอยู่แพงปานนั้น กินส่ำนี้ล่ะ พอได้นอนหลับยามมื้อแลง อ่ะ มากินกัน เอามาพี่น้อง อุ้ย พุ้นนะ ดาราข่อยก็อยากเข้ากล้องนำ ตาหน่ายบ่ เจ๊ใหญ่ ใจสปอร์ต <laughs> เอามา มา มาซิมเบิ่งว่าปิ้งปลามันสิแซ่บบ่ นี่ ปิ้งปลา ร้อนๆ มื้อนี้ ดาวมหาลัยบ่อยู่เด้พี่น้อง ดาวมหาลัยไปเที่ยวนำหมู่ แซ่บๆ ปิ้งใหม่ๆ หอมๆ แซ่บครับ กินแบบบ้านๆ แซ่บๆ เยี่ยมๆๆ พอนอน พี่น้อง มาพอดี กินแล้วสิได้ไปเอางัวเข้าคอก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อร่อยอร่อย จำเจียว จำเจียว ปลาขาวหน่อย ซื้อมาว่า เขาจะมาขายถุงละ50 บาท พอดีน้องมา เสียบใส่เกลือ แล้วก็ ปิ้ง กินกับของมา เจียวขิงคักเด้อพี่น้อง มา มานำกันมากินนำกัน บรรดาสมุนกับพ่อแห้ง ง่ายหลาย เฮ้ยหลายหลายให้
เร็วคักอันนี้ ถอดเกิบเร็วคักกันเนาะบ่ถอดออก
จั่งซี้ล่ะ ลูกสาวเจ้า มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อุ๊ยตาย คำเขาหล่นใส่ แกงบักเหล็ก กินปลาแบบนี้นั่น เบิ่งก้างดีๆเด้อพี่น้องคุณน่ะก้างเต็มเลย ก้างมันก็เอาให้หมา ก้างเอาให้หมา คนกินแต่เนื้อ โอ้ย โดดให้หยังดอก พี่น้อง ปลา ยามนี้แซ่บอยู่เด้อ ยามนี้แซ่บอยู่ มันกินเย็นๆมันบ่แซ่บ ต้องว่าบ่ เดี๋ยวซอยอยู่ บ่ กินตะเวน เดี๋ยวตะเวน กินใหม่ๆแซ่บๆหอมๆ เอา ขอตัวกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไหมพี่น้อง อิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว ไปเอางัวซอยเขากัน ไปเอางัวช่วยเขาก่อน ลมวอยวอย อากาศเย็นเนี่ยมื้อนี้ ขึ้นว่า ฝนสิตก คันว่าบ่ตกกับสิบุญบาป ผิวมานิดหนึ่ง มันก็ เฮ็ดให้ คิดว่าสิตกหลายก็บ่ตก เสียดายอยู่ เสียดายอยู่พ่อแม่พี่น้อง ไปไปไป สมุน สมุนทั้งหลายทั้งมวล อ่ะ โอเค เออ คน อะไร สิมาเอานี่ล่ะ ใจร้อนหลาย มันก็ฟ้าวฟ้าวได้งัวก็ได้ ย่านแต่บ่ได้ขึ้นเมือ เป็นอีหยังคือมาผูกใส่จังซี่ อีหยังนี่นี่ อยากไปหลายมันสิไปส้นกัน มา เอาอีนั่นมาบ่ซั่น เออ ไว้หัวหน่อยก่อนมันไป ใจเย็นๆ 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 โอเค อย่าพาว อย่าพาว มันบ่ได้เมือง่ายดอก ตราบใดที่มันบ่ทันได้เลี้ยว โอ้ย เอาไป อีกตัวหนึ่งพี่น้องว่าหน่อย ว่าหน่อยว่าหน่อยอีกตัวหนึ่ง ใจเย็นๆจะรีบไปใส่ โอ้ยเนาะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ ท่านเรียนแก่ได้ดอก ยังกระดอ ที่ฝ่าไปใส่ งัวกับพองัวได้กิน ยากยากมันยันตะบทันกัน คุณเหลืออีกตัวหนึ่ง อ๋อ คุณมีบักเทิกไง เหลือตัวเดียว ว่าเถิกกลุ่มคอก สิปลดให้เดี๋ยวนี้ละ ใจเย็นๆเนี่ย มันฝ่าวขนาดได้พี่น้อง มันหยันว่าท่านงัวแม่ ฝ่าวฝ่าว มันกับว่าท่านได้คำบันไดดอกนั่น ตะเพียนก็ยังอยู่เครื่องฝ่าอยู่ แต่มันหากลมมือนี้ลมแห้ง ลมพัดเวือวุย โอ้ย ลมเดือนสาม หัวลมว่อยเพิ่นว่า ไปวอย เข้าเดือนสาม มา ยามเขาแรก คำข่อยร้อยแรง อากาศก็สิเย็น ลมเขาว่อยๆ นี่ลมเขากล้องเลยพี่น้อง เสียงมันอาจจะบ่ได้ยินปานใดมีแต่เสียงลม อาหารกินเขาก็ปิ้งปลา สุดยอด อร่อยมาก เฮ็ดงานมาเมื่อยๆ หิวข้าวสละบักซา ฟาดข้าวเบิดเครื่องติบ บ่อ้วนไงมันอยู่ไป <laughs> ปานใดเนาะฝนสิตกมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปทางใดกะแล้ง ใดกะแล้ง แห้งเบิด ดูนะ เนี่ยน้ำก็แห้ง แห้งหลายเด้ ว่าสิจ้างเพิ่นมาขุดนั่นล่ะมาลอกคลองขึ้น แต่ว่าก็จักสิได้ คันใด มาลอกคลองให้ ว่าสิเอา ดินซุมนั่นน่ะ ที่อยู่มันไหลลงมาน่ะ เอาขึ้น ให้เพิ่นจกขึ้นโน่นนี่ เอาไปถม หลุมโศก เห็นบ่พี่น้อง เห็นโศกนั่นบ่ ถมโศกนั่นลงมา ให้เพิ่นขุดขึ้นไปถมโศกถมโศก ก็เอารถไถเกียดทับขึ้นไปบัดนี้ เบิดหลายปานใดบู นายหลาย นายผู้เฮ็ดไว้ เฮ็ดโศกไว้ อันนี้ก็ได้มาเสียเงินถม ซั่นตั่ว เฮ็ดเวียกคือได้ผู้ข้อยก็ได้ กำกับเกียร์ก็ยังหายาก โอ้ยลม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  มึงดูพี่น้องอ่ะ มึงดูนั่น อัน ยอด ยาง ดูลม เป็นไงเธอ สาวหาบหาบ สาวหาบหาบเลยนะ อันน่ะ หาอยู่งานพี่น้อง มันกะ ก็ได้อยู่นำซุมนี่ล่ะ อยู่ท่งอยู่ท่าเฮา บ่มีหมา ก็ย้าน ส่วนมากก็ย้านคนล่ะวะ คนเยอะมาก แต่ว่าก็บ่มีดอก แต่ว่าก็ป้องกันไว้ก่อนล่ะเนาะ พี่น้องสูบ สิถมไหวบ่นี่ คือกว้างคักแท้ คือยาวคักแท้ เต็มอยู่ อุ้ย อยากเฮ็ดก่อนฝนสิมานี่นะ เฮ็ดถมก่อนฝนสิมานี่นะ สิว่าจั่งใด มันตะคือบ่ ย้านมันเวิร์กออกไปหลายกว่านี้ เฮ้ย ห่วย ไปกัดอีหยังกันอยู่นี่ ฮะ ไอ้แม่ เฮ้ยมาลีนี่ มา นี่ไปกัดหยังมัน มันตัวน้อยกว่า อย่าขวาง เท่าแล้วดิ หมาหวง หมาหวงกันพี่น้อง <laughs> อะไรเธอ ฮะ เธอมีอะไรหรอ เธอทำไมไม่ไปหาแม่เธออ่ะ ฮะ เธอไม่ไปหาแม่เธอ ฮะ นั่น ว่าหน่อย สามีนะ นี่ก็มึนมึน ถึงก็บ่ไป ฮัลโหล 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 หมูหมากาไก่ละพี่น้องเอ้ยพอได้เว้านำ เว้านำซุ่มปากเปียกเว้าเมียก เอาเดี๋ยวเขามาสมอง ฝนสิตก หาจะข้าว รอสักครู่รอสักครู่ แม่งกำลังแก่มาอยู่พุ่น เดี๋ยว สะเฟืองซอยเขาจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง งาส้นเขา ได้บ่ เงา อยากอิหยัง เอ้า แม่มึงนี่งัวหน่อยแท้ งัวก็ เลือกอยู่เลือกกินพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ เฟืองมันก็บ่มี เห็นบ่ เลือกอยู่เลือกกิน นี่ สาวซาสาวนางเอกโลก ระดับดาราฮอลลีวูดก็บ่กิน เอากิน สิไปกินอีหยังอยู่ไสบ่มีให้กินดอก นาย เฮ็ดจั่งใดล่ะ เล่มนี่ล่ะ บ่ได้หามาง่ายๆเด้ จั่งใดได้ล่ะ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เอากินล่ะกิน มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ล่ะ จั่งใดได้ อีกซุมหนึ่ง เป็นจั่งใดมึง เป็นจั่งใด พุ้นน่ะ ขึ้นมาแย่งกินของเขา เฮ้ย ไป แซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บสิ แซ่บสิ อาหารว่างๆ อันหมู่เขาเข้าคอกเบิดเด้ สาวซานี่บ่เข้านำเขานี่ นี่สาวนี่บ่เข้านำเขา นายบ่พี่น้อง มากินอยู่ข้างนอก <laughs> โอ้ย เบื่อหน่าย เงินคำกำกี้ก็หายากกว่าจะซื้อมาให้กินได้ เฟืองกับเพิ่นก็ขายก้อนละ 25 มันก็แพง เฮาก็หามาให้งัวเฮากิน ย้านมันบ่มีแนวกิน ไคอยู่ดอก มันกินง่ายอยู่พี่น้อง เอา พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สิขอ จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ให้แหน่เด้อ ซอยติดตามช่องให้นำแหน่ พอได้สร้างสรรค์คลิปมา มันก็สิบ่มีหลายดอก ก็สิคลิปประมาณนี้ล่ะ เพราะงัวก็เฮ็ดเวียกแนวอื่นคือกัน หลังจากเลิกงานมาแล้วนะครับ ว่ามื้อ ได้ยินข่าวๆ ว่าเขาสิแหย่ไข่มดแดง แต่บ่ฮู้ว่ามื้อใด จั่งไปติดตามกัน วันนี้สวัสดีครับ